สวัสดีเด็กไทยเด็กเอ๋ยเด็กกระโปรงทุกคนนะครับ วันนี้ผมมารีวิวไฟล์ของผมเองนะครับ ไม่เชิงไฟล์ของผมอะแต่ก็ดูดดีนะ ดูดเลย เนี่ยครับ ดูดมากเลย ดูดแบบโคตรโหดอะดูดแบบโอ้โห จูจุ๊บกันเลยแบบจุ๊บกันเลยอะเหมือนจุ๊บหัวกันอะ ดูดแบบไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนปิงอะเอาจริงอะเหมือนปิงเลย แล้วผมก็จะไปแจกตัวเกมในไฟล์ของผมเลยนะโหลดไปปุ๊บมันจะมีไฟล์ดูดหัว2อันนะครับ ดาวน์โหลดตัวเกมก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้แหละครับแล้วดูดโอ้โหดูด ไอ้เหี้ยดูดแรงมากดูดแรงมากนะครับ ไม่ได้ล็อกนะครับไฟล์ผมไม่ได้ล็อกนะ ผมพูดแค่นั้นพอนะไฟล์ไม่ได้ล็อกนะครับ ถ้าล็อกคือล็อกนะครับดูดคือดูดนะครับ นี่นะอันนี้คือดูดนะ อันนี้คือดูดนะครับ